สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับที่มาบ้านเล็กค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาบ้านเล็กนะคะ วันนี้มาบ้าน ของพ่อแม่ของคาสค่ะทำห้อง รับแขกแล้วห้องกินอาหารใหม่ แล้วเล็กมาเมื่อวานนี้มาช่วยทำแล้วนะคะ เราเอาฝา บ้านเนี่ยเขาเอากระดาษมาปิด มาขูดกันตั้ง5 ชั่วโมงค่ะ เอายามาฉีดก่อนให้เขาเปียกแล้วลื่นลงแล้วก็ดึงออกได้ แล้ว ที่นี่เต็มไปหมดเลยมีแต่กระดาษแล้วก็กวาดกวาดแล้วก็ใส่ถุงกัน ตั้งประมาณ5 ถุงถึงเต็มเสร็จแล้วก็มองเห็นข้างล่างว่าเขาเป็นอย่างเงี้ยมองเห็นไหม ตรงเนี้ย เขาเคยติดพรม แล้วกาวที่พรมน่ะเขาไม่หลุดไปกับพรมไปเขาติดกับพื้นเราก็ต้องมานั่งขูดกันอีกกว่าจะเสร็จ จากแล้ววันนี้เราจะมาติด ไม่รู้ภาษาไทยเขาว่ายังไงที่ดอยช์แลนด์เขาบอกว่า Tapete ถ้าเสร็จแล้ว แต่เล็กจะพามาดูอีกทีว่าห้องเนี้ยเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวเล็กให้ดู ห้องก่อนค่ะ โส นี่ห้องใหญ่มาก แล้วของเนี่ยเขาไปไว้ข้างนอกกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ประตู <laughs> นี่ห้องรับแขก อีก ค่ะแค่นี้นะคะแล้วเที่ยวหลังมาดูกันว่าเป็นยังไงมั่งค่ะบ๊ายบาย โอ้เสร็จแล้วค่ะ6 ชั่วโมงเนี่ยทำกัน แล้วอีก2-3 วันก็มีพรมมาเดี๋ยวจะถ่ายให้อีกทีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปบ้านพ่อแม่ของคาสค่ะเขาทำห้องรับแขกใหม่ แล้วเราไปช่วยเขาตอนประมาณ2 อาทิตย์กว่าเนี่ย แล้ววันนี้เขาบอกเมื่อวานเขาเขียนมาเขาบอกว่าเสร็จแล้วเรามาดูได้แล้ววันนี้เราจะไปดูกันค่ะ
Guten Tag.
ฮัลโหล
Hallo.
Na? Wir haben gestern gebacken. <laughs> ก็มาถึงแล้วค่ะ
Und wie geht's?
นี่ห้องเขาเสร็จแล้ว มาเลนเขาอยากจะถ่าย <laughs> ทำห้องเสร็จแล้วจำห้องไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ที่เรามาทำ2 อาทิตย์กันเนี่ย เขาแต่งบ้านสวยสวยดูสิ แต่งบ้านเขาสวยมากเลย ฝากับผนังก็เสร็จหมดแล้ว สวยมาก นี่ตรงนี้เขาเห็นอยู่ว่าเขายังทำไม่เสร็จ เพราะตรงนี้เป็นเขาต้องปิดด้วย เขาอยากให้เป็นไม้หมดเลยค่ะ แบบเนี้ยให้เป็นไม้หมดเลย แต่สวยนะ แล้วก็จัดบ้านเขาสวยมากเลยดูสิ สวยมากเลย นี่ก็มีรูปครอบครัวเขา แล้วตรงนี้ที่นั่งนี่ ห้องรับแขกเขาที่นั่ง สวยมากเลยค่ะ เล็กมาช่วยแต่ทำเที่ยวที่แล้ว2 ครั้งนะ นี่เขาทำหมดเลย แล้วเขาทำความสะอาดบ้านเขาหมด แล้วเขาแต่งบ้านเขาหมดเลยค่ะ สวยมาก นี่เขาก็ทาสีเทียบที่แล้วนี่เป็นอย่างอื่นนะคะเนี่ย ฮัลโหล
Hallo.
หา
Na, hier, hallo.
Ist doch wohl einzeln hier reingekommen, ne?
Ja. <laughs> Das sind เนี่ยนี่ก็ตู้ ตรงนี้จำได้ไหมคะเนี่ย เขาเป็นห้อง ดูเขานั่งกันเป็นแถวเลย ฮัลโหล <laughs> นี่เขาก็ทำขอบเมื่อเทียบที่แล้วนี่เขาไม่มีขอบค่ะ เขาเอาไม้มาติดดูดีมากเลย แต่แค่นี้แหละค่ะ เล็กจะให้ดูว่าห้องที่บ้านที่เยอรมันในนี้เป็นยังไงมั่ง บ๊ายบาย